เมื่อวานนี้เกมผมมันบั๊กตอนจะทำให้ผีไล่ ผมจึงได้ทำการเพิ่มพื้นที่ปิดแบบนี้ และก็มีการทำไฟกระพริบไปด้วย เอาไว้บิ้วบรรยากาศตอนโดนไล่ไงนี้แหละให้พี่แกวิ่งไล่เราให้เต็มที่เลย
ที
ว่าแต่ผมแก้บั๊กยังไงใช้วิธีกำหนดตำแหน่งให้ผีวิ่งไปทีละจุด
ผม
ซึ่งทางที่ผีวิ่งคือวิ่งใส่ผู้เล่นแน่นอนโดนจับได้ก็ตุยเย่เดี๋ยวมาทำ
ถ้า
cutscene อีกที คุณจะต้องวิ่งจนกว่าจะเจอกับมุมที่สามารถเข้าไปซ่อนได้ แล้วพอคุณซ่อนผีก็จะเปลี่ยนตำแหน่งมุ่งหน้ามายังที่ซ่อนทันที มายืน act ตรงหน้าคุณแป๊บหนึ่งแล้วก็จากไป ให้เราได้ไปต่อลืมบอกนี่แอนิเมชันผีใหม่
อุ๊ย
เดี๋ยวพวกนี้ค่อยมาเหลา มาเป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆด้วยการกดติดตามแล้วคอมเมนต์ไว้ได้เลย ขอบคุณของขวัญจากคุณสตางค์
มีวุ้นเส้นไหมครับ
อ่าไม่มีครับผมไม่มีค่าพอมาอยู่ในเกมนี้นะ <laughs> ขอบคุณครับผม และก็คุณออโต้
กำหมัดเข้าหน้าผีไม่หมัดเข้าหน้าจอเพราะตกใจอาจจะใช่
กำ ใจเย็นครับผมเกมผมไม่ได้มี jump scare เยอะขนาดนั้น มั้งนะ และก็คุณลิปาฟิชชิ่ง
ผมชื่อลิปาส
อะไรเนี่ยมารัวเลย
กล่องสุ่มปืนสุ่มผีสุ่มกระสุนสุ่มเสียงเรียกผีครับ
ได้เลยครับผมเดี๋ยวเพิ่มอีเวนต์ให้กล่องนะ ต่อมาคุณไอซ์
ถ้าปีหน้าเสร็จขอให้เล่นในโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ
ถ้าเสร็จแล้วจะลองทำเลยนะครับผมขอบคุณครับ ไม่ภาษาอะไรในญี่ปุ่นสรุปอ่านว่าไงมาบอกด้วย
พี่คิดว่าจะตั้งราคาเกมเท่าไหร่
หลักสิบถึงหลักร้อยต้นๆนะครับ ราคาไม่แรงราคาไม่แรง และก็คุณแม็ก
มีบั๊กอีกแล้ว ขอให้เจอบั๊กน้อยๆนะครับ
ขอบคุณมากครับผมผมก็หวังอย่างนั้นเช่นกัน แต่มันเล่นไม่ได้จริงๆ และก็คุณสเต็ปมหนึ่ง
ต้องมี skill ติดตัวด้วยนะพี่
skill ติดตัวมีแน่นอนครับผม ขอไปคิดก่อนโอเคนะ
แถมอีกเป็นกำลังใจ
ขอบคุณมากครับแถมทุกวันเลยคนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีรางวัลให้ ขอผมทำก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า